ถ้าคุณรู้สึกว่ายิ่งทำมาก คุณยิ่งเหนื่อยเปล่า ยิ่งคุณพยายาม คุณยิ่งอยู่กับที่ ยิ่งคุณจัดตารางตัวเองซะแน่น คุณยิ่งรู้สึกว่าชีวิตเบาลงไม่ได้ บางทีปัญหาอาจไม่ใช่ว่าเพราะว่าคุณขยันไม่พอ แต่เป็นเพราะคุณกำลังขยันกับสิ่งที่ผิด เพราะ productivity ที่แท้จริงไม่ใช่การทำให้มากขึ้น แต่คือการหยุดทำในสิ่งที่ไม่ควรทำตั้งแต่แรก Greg McKeown บอกเอาไว้ชัดค่ะว่า โลกสอนให้เราทำทุกอย่าง แต่ชีวิตที่ทรงพลังเกิดจากการเลือกทำแค่เพียงสิ่งเดียวที่ใช่ ในระดับพลังงาน การตัดอะไรบางสิ่งบางอย่างออก ไม่ใช่การสูญเสีย แต่มันคือการเรียกพลังชีวิตกลับคืนมา ยิ่งชีวิตเบา แรงดึงดูดยิ่งแรงมากเท่านั้น ทั้งหมดนี้คือบทสรุปของแนวคิดที่ว่าทำน้อยแต่ได้ผลลัพธ์มากขึ้น และต่อจากนี้จะเป็นเหตุผลที่สนับสนุนแนวคิดนั้นค่ะ เหตุผลข้อที่ 1 ชีวิตไม่ได้พังเพราะงานหนัก แต่พังเพราะโฟกัสแตก หลายคนในที่นี้คิดว่า productivity คือการอัดตารางตัวเองให้แน่นไปหมดทั้งวัน ยิ่งตารางแน่น ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนขยัน ถูกต้องไหมคะ แต่ความจริงที่ไม่มีใครบอกคุณก็คือ ตารางที่มันแน่นไม่ได้สร้างพลัง มันแค่กระจายพลังจนเหลือไม่พอให้สิ่งสำคัญที่คุณจะต้องทำในแต่ละวัน สมองของคุณไม่ได้ล้าเพราะว่างานมันยาก แต่มันล้าเพราะว่าต้องสลับบทบาทตลอดทั้งวัน เช้าคุณเป็นนักคิด พอตกสายๆเป็นนักแก้ปัญหา พอบ่ายโมงก็เป็นนักตอบแชท ยิ่งตอนเย็นมายังจะต้องมานั่งตัดสินใจเรื่องชีวิตอะไรบางอย่าง เห็นไหมคะว่าพลังไม่ได้หายไปกับงาน แต่มันรั่วไหลไปกับการเปลี่ยนโฟกัสในสิ่งที่ไม่จำเป็นในแต่ละวัน คุณลองสังเกตตัวเองนะคะว่าทุกครั้งที่คุณเปลี่ยนจากงานหนึ่งไปอีกงานหนึ่ง สมองต้องใช้พลังจำนวนมากเพื่อรีเซ็ตโหมด แม้งานแต่ละชิ้นจะไม่หนักหนาสาหัส แต่ว่าการสลับไปมามันจะทำให้คุณเหนื่อย เหมือนวิ่งทั้งที่คุณยืนนิ่งอยู่กับที่ ยกตัวอย่างนะคะ มันเหมือนกับ ตอนที่คุณเปิดแท็บ 20 หน้าในเบราว์เซอร์ แต่ละหน้าไม่ได้กินแรมมาก แต่รวมกันแล้วเครื่องมันจะทำให้ช้า เครื่องอาจจะค้าง แล้วก็เครื่องอาจจะร้อนขึ้น ไม่ใช่เพราะว่าไฟล์มันใหญ่ แต่เพราะว่าคุณเปิดเยอะเกินความจำเป็นยังไงล่ะคะ และบางครั้งคุณอาจจะไม่รู้ตัวว่า งานที่ไม่สำคัญที่คุณทำอยู่ มันดูดพลังคุณมากที่สุด งานสำคัญสำคัญมักให้พลังแม้ว่าจะเหนื่อย แต่งานที่ไม่สำคัญมักจะดูดพลังงานของคุณ เพราะว่ามันไม่ให้ความหมาย ไม่ให้ความคืบหน้า และทำให้คุณรู้สึกว่าทั้งวันมันดูยุ่ง แต่มันไม่ไปไหน ยกตัวอย่างงานที่ไม่สำคัญแต่ดูดพลังมากที่สุด เหมือนตอนที่ ทั้งวันคุณกำลังตอบข้อความ หรือว่าประชุมย่อย แก้ปัญหาเรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่พอตกเย็นกลับรู้สึกว่างานหลักยังไม่ขยับไปไหน คุณเสียเวลาทั้งวันไปกับการตอบแชท ตอบข้อความ ประชุมย่อย แก้เรื่องเล็กๆน้อยๆนั้นไป พลังใจหายไปทั้งที่ไม่ได้สร้างอะไรสำคัญเลย นี่คือความเหนื่อยที่อันตรายที่สุด เหนื่อยโดยไม่มีผลลัพธ์เกิดขึ้นเลย เหตุผลข้อที่ 2 พื้นที่ว่างคือพลังลับของคนที่ดึงดูดสิ่งใหม่ Productivity ที่แท้ไม่ใช่การจัดตารางให้แน่นจนไม่มีช่องว่างให้หายใจ แต่คือการรู้จักกันพื้นที่ว่างไว้ให้พลังได้ไหล คนเราจำนวนมากนะคะที่จะกลัวความว่าง กลัวว่าถ้าว่างแล้วจะดูไม่ขยัน กลัวว่า ถ้าว่างแล้วจะตามคนอื่นไม่ทัน จึงอัดทุกชั่วโมงของชีวิต ให้เต็มไปด้วยตารางงานและสิ่งที่จะต้องทำ ทั้งที่เป็นสิ่งที่สำคัญและเป็นสิ่งที่ไม่สำคัญ แต่ความจริงก็คือชีวิตที่แน่นจนเกินไป จักรวาลไม่มีที่วางของขวัญใหม่ให้กับคุณนะคะ ดังนั้นแล้ว พื้นที่ว่างไม่ใช่ช่องโหว่ของวินัย แต่มันคือประตู ประตูบานใหญ่ที่เปิดให้ไอเดีย โอกาส และแรงดึงดูดเข้ามาได้โดยไม่ต้องเบียดใคร เบียดอะไรเข้ามา หาคุณได้อย่างง่ายๆ สบายๆ ยกตัวอย่างให้คุณเห็นภาพสักหน่อยนะคะ สมองที่มีช่องว่างจะได้ยินเสียงที่คนอื่นพลาดอยู่เสมอ ลองสังเกตดูนะคะว่าไอเดียดีๆของคุณมักจะไม่เกิดตอนที่คุณกำลังตั้งใจคิดแบบสุดแรงเกิด แต่ว่ามันมักจะโผล่ขึ้นมา ตอนเวลาที่คุณอาบน้ำ ตอนเวลาที่คุณเดินเล่นกับหมา หรือว่าตอนที่คุณกำลังนั่งจิบกาแฟตอนเช้า อยู่ใต้ต้นไม้อากาศเย็นสบายๆ หรือว่าเป็นช่วงเวลาที่จิตใจของคุณสงบ ช่วงเวลาที่คุณไม่ได้พยายามที่จะทำอะไร คุณอยู่นิ่งๆ อยู่กับตัวเอง เพราะในช่วงนั้นสมองไม่ได้ถูกบังคับให้ผลิตผลลัพธ์ มันจึงกลับสู่โหมดรับสัญญาณอย่างเต็มที่ และพื้นที่ว่างนี่แหละ คือคลื่นที่ความคิดสร้างสรรค์ใช้เดินทางเข้ามาหาคุณ คนที่ตารางแน่นอยู่ตลอดเวลาอาจจะดูขยันนะคะ แต่เขาไม่มีที่ว่างพอให้ปัญญาภายในได้พูด ลองสังเกตดูนะคะว่ามันเป็นจริงตามนี้หรือเปล่า ตัวอย่างที่สองที่อยากจะพูดถึงก็คือ ชีวิตที่แน่นเกินไปจะดึงดูดอะไรใหม่มาไม่ได้ ลองนึกถึงแก้วน้ำนะคะ ที่มันเต็มจนตอนนี้มันล้นออกจากแก้วลงมาเลย ต่อให้เป็นน้ำสะอาดแค่ไหน มันก็ไม่สามารถที่จะเติมอะไรเพิ่มลงไปได้อีกถูกต้องไหมคะ ชีวิตของคุณก็เช่นเดียวกันค่ะ เมื่อวันทุกวันถูกใช้ไปกับเรื่องเดิมๆ คนเดิม ความคิดเดิม โอกาสใหม่ๆ จะไม่มีพื้นที่ที่จะลงจอดหาคุณได้อย่างแน่นอน หลายคนถามว่าทำไมชีวิตถึงไม่เปลี่ยน ทั้งๆที่พยายามมากขนาดนี้ คำตอบอาจไม่ใช่ว่าคุณจะต้องพยายามทำอะไรเพิ่ม มันอาจจะเป็นแค่ว่าคุณต้องเว้นให้สิ่งใหม่มีที่เข้ามาหาคุณเท่านั้นเอง การเว้นไม่ใช่การถอย แต่มันคือการเชื้อเชิญ เชื้อเชิญโอกาส เชื้อเชิญไอเดียใหม่ๆ ความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ เข้ามาหาคุณยังไงล่ะคะ จักรวาลจะไม่มอบสิ่งใหม่ให้กับชีวิตที่ไม่มีที่ว่างนะคะ เมื่อคุณกล้าเว้น คุณกำลังบอกโลกว่า ฉันพร้อมที่จะรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของฉันแล้ว ตอนนี้ เหตุผลข้อที่ 3 โฟกัสเดียวที่จักรวาลยอมทุ่มให้ทั้งสนาม การทำน้อยแต่ได้ผลลัพธ์มาก ไม่ใช่การทำให้น้อยลงเพื่อจะได้สบาย แต่มันคือการทำให้น้อยลงเพื่อให้ได้สิ่งที่สำคัญที่สุด สำเร็จจริงในโลกความเป็นจริงไงล่ะคะ การทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมกัน ให้ความรู้สึกเหมือนกำลังก้าวหน้า แต่ในความเป็นจริงแล้ว พลังชีวิตถูกเฉือนออกเป็นชิ้นเล็กๆอยู่ตลอดเวลา จนไม่มีชิ้นไหนแรงพอที่จะเปลี่ยนทิศทางชีวิตได้ จักรวาลไม่ได้ตอบสนองต่อคนที่ยุ่งแบบสุดๆ แต่มันตอบสนองต่อคนที่คมชัดที่สุด ขอยกตัวอย่างความชัดให้ฟังสักสองเรื่องนะคะ ตัวอย่างแรกก็คือ ความคืบหน้าเล็กๆที่มีทิศทาง ชนะความวุ่นวายที่ไม่มีแก่นแท้ คุณลองนึกถึงคนสองคนนะคะ คนแรกทำ10โปรเจกต์พร้อมๆกันเลย ทุกอย่างดูเหมือนกำลังไปได้สวยทีเดียว แต่ว่าไม่มีอะไรไปถึงจุดจบหรือว่าสำเร็จเลยสักอย่างเดียว ส่วนอีกคนนึงเลือกทำเพียงสิ่งเดียว ทำมันวันละนิดวันละหน่อย แต่ทำอย่างต่อเนื่อง ด้วยพลังที่ไม่ถูกแบ่งเอาไปทำอย่างอื่นที่ไม่สำคัญ เวลาผ่านไป1ปี คนแรกยังย่ำอยู่กับที่อยู่ที่เดิม พร้อมกับประโยคที่ว่า ฉันดูยุ่งมากๆ ส่วนคนที่สองมีผลลัพธ์ที่จับต้องได้จริงๆ เพราะพลังของเขาไม่ได้รั่วออกไปกับเรื่องที่ไม่จำเป็น ตัวอย่างที่สองนะคะ งานเดียวที่ใช่สามารถเปลี่ยนเส้นทางชีวิตได้ทั้งเส้น หลายความสำเร็จระดับโลก มันไม่ได้เกิดจากการทำทุกอย่างให้ได้ดี แต่เกิดจากการเลือกทำเพียงสิ่งเดียว แล้วทุ่มพลังทั้งหมดลงไปตรงนั้น มันเหมือนกับการขุดบ่อค่ะ ถ้าคุณขุด10หลุมตื้นๆ คุณจะได้แต่ดิน แต่ถ้าคุณขุดหลุมเดียว ลึกพอ อดทนพอ น้ำจะพุ่งขึ้นมาเอง โดยที่ไม่ต้องวิ่งหาที่อื่น จักรวาลก็เป็นเช่นกัน มันสนับสนุนคนที่กล้าบอกว่า นี่คือสิ่งที่ฉันเลือกทำจริงๆ เพราะว่าการโฟกัสไม่ใช่การบีบชีวิต แต่มันคือการบอกกับจักรวาลค่ะว่า สิ่งนี้แหละคือสิ่งที่ฉันพร้อมให้พลังทั้งหมดไปกับมัน และมันคือเครื่องยืนยันว่าฉันก็พร้อมที่จะเห็นผลลัพธ์ของมันแล้วเหมือนกันค่ะ เหตุผลข้อที่ 4 เมื่อคุณตรง จักรวาลจะเคลื่อนที่แทนคุณ คำว่าตรงตอนนี้นะคะ มันไม่ได้แปลว่าคุณต้องเก่งกว่าคนอื่น คุณจะต้องขยันกว่าคนอื่น หรือว่าคุณจะต้องพยายามมากกว่าคนอื่น แต่มันแปลว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ตรงนี้ ตอนนี้มันตรงกับความเป็นตัวตนจริงๆของคุณ การตัดสินใจของคุณไม่รู้สึกขัดใจ ไม่รู้สึกฝืน ไม่หลอกตัวเอง ความคิด ความรู้สึก และการกระทำของคุณมันเป็นไปในทิศทางเดียวกัน เมื่อคุณตรง ชีวิตของคุณจะไม่รั่ว สมองจะไม่ต้องต่อสู้กับตัวเอง ร่างกายของคุณจะไม่อยู่ในโหมดเอาตัวรอด คุณจะรู้สึกโล่ง เบา และนิ่ง แม้จะทำอะไรน้อยลง แต่รู้สึกว่ามั่นคงขึ้น ส่วนประโยคที่ว่าจักรวาลจะเคลื่อนที่แทนคุณ ขออธิบายแบบนี้นะคะว่า จักรวาลในที่นี้ตามความเข้าใจของทุกคน คือระบบทั้งหมดที่ใหญ่กว่าคุณที่คุณไม่สามารถที่จะควบคุมได้ นั่นคือคน โอกาส จังหวะ เวลา หรือว่าการเชื่อมต่ออะไรที่คุณไม่สามารถที่จะควบคุมได้ เมื่อใดก็ตามที่คุณตรง คุณจะไม่ส่งสัญญาณปนกันออกไปยังจักรวาล ไม่ใช่ปากอยากได้ แต่ใจคุณกลับรู้สึกกลัว รู้สึกลังเลสงสัยอยู่ตลอดเวลา มันไม่ใช่ว่าคุณไม่ลงมือทำอะไร แต่พลังต่อต้านตัวเองอยู่ตลอดเวลา สัญญาณที่ชัดจะทำให้สิ่งที่สอดคล้องหาคุณเจอได้ง่ายขึ้น มันเหมือนกับการเปิดไฟในที่มืด ไม่ต้องวิ่งหาใคร แค่ยืนอยู่ในตำแหน่งที่ใช่ จักรวาลก็จะเห็นคุณเอง ลองนึกถึงเข็มทิศนะคะ ถ้าเข็มสั่นไปมา คุณต้องเดินเอง ตัดสินใจเอง เหนื่อยเอง แต่เมื่อเข็มนิ่งและชี้ไปในทิศทางเดียว แค่คุณเดินไปตรงไปข้างหน้า เส้นทางจะค่อยๆเปิดออก จักรวาลไม่ได้แบกคุณไป แต่มันหยุดขวางทางคุณต่างหากค่ะ เมื่อคุณตรง พลังไม่แตก การต้านหายไป และสิ่งที่ใช่จะเริ่มเคลื่อนที่เข้ามาหาคุณเองค่ะ เหตุผลข้อที่ 5 นะคะ ที่จะมาสนับสนุนแนวคิดทำน้อยแต่ได้มากค่ะ คือเหตุผลที่ว่าความเบาคือเข็มทิศของสิ่งที่ใช่ คนส่วนใหญ่นะคะ เริ่มต้นวันใหม่ด้วยคำถามที่ว่า วันนี้ต้องทำอะไรบ้างนะ แต่คนที่ชีวิตเขาเบาสบายๆ และไปได้ไกล เขาจะเริ่มต้นวันใหม่ด้วยคำถามที่ลึกกว่าว่า ถ้าวันนี้ฉันทำได้แค่เพียงสิ่งเดียว สิ่งไหนจะทำให้ชีวิตเบาขึ้น ไม่ใช่หนักขึ้น คำถามประโยคนี้ไม่ได้เลือกงานที่ง่ายที่สุด แต่เลือกงานที่ไม่ขัดพลังชีวิตของคุณ งานที่ทำแล้วใจไม่หด ร่างกายของคุณไม่เกร็ง และพลังของคุณไม่รั่ว ยกตัวอย่างนะคะ จากคำถามเมื่อสักครู่ เราจะได้งานออกมา2งานค่ะ 1คืองานที่ให้พลัง แล้วก็งานที่ดูดพลัง ลองสังเกตตัวเองนะคะว่า บางงานก่อนเริ่มทำงาน คุณก็รู้สึกแน่นหน้าอกละ ยังไม่ทันจะทำก็รู้สึกเหนื่อย ทั้งที่บนกระดาษมันดูมีความสำคัญมากเลย แต่บางงาน แค่คิดคุณก็รู้สึกว่าโล่งเบาสบาย ทำแล้วเวลาหายไป แม้จะยากแต่ใจไม่รู้สึกต่อต้าน นี่ไม่ใช่ความบังเอิญ แต่เพราะว่าร่างกายคุณกำลังบอกว่า งานไหนสอดคล้องกับพลังชีวิตของคุณ และงานไหนกำลังดึงคุณออกจากพลังชีวิตของตัวเอง ร่างกายจะเป็นคนให้คำตอบจากคำถามของคุณค่ะ และคุณก็ควรจะเชื่อร่างกายของตัวเองซะด้วยนะคะ เพราะมันจะทำให้คุณรู้สึกดี และก็โฟกัสกับงานที่คุณทำแล้วคุณรู้สึกสบายใจ แล้วผลลัพธ์ที่มันออกมาก็จะเป็นผลลัพธ์ที่คุณต้องการมากที่สุดเช่นเดียวกัน และสิ่งที่อยากจะให้คุณสังเกตหลังจากที่คุณทำงานก็คือ ความรู้สึกหลังการทำงานคือคำตอบที่ตรงที่สุด หลังจากที่คุณทำงานเสร็จแล้ว ลองถามตัวเองดูค่ะว่า คุณรู้สึกเบาขึ้นหรือว่าหนักขึ้น ถ้าทำเสร็จแล้วต้องรู้สึกว่าตัวเองจะต้องถอนหายใจยาวๆ รู้สึกหมดแรง รู้สึกหงุดหงิด หรือว่ารู้สึกว่างเปล่า นั่นคือสัญญาณว่าคุณกำลังเดินผิดทิศค่ะ แต่ถ้าคุณทำงานนั้นเสร็จแล้ว แม้จะเหนื่อยแต่ใจคุณกลับนิ่ง รู้สึกภาคภูมิใจ รู้สึกสงบ หรือว่ารู้สึกโล่งเบาสบาย นั่นคือเข็มทิศที่ชี้ว่าคุณมาถูกทางแล้วนะคะ ชีวิตของคุณไม่ได้หลงเพราะว่าคุณทำไม่พอ แต่ว่ามันหลงเพราะว่าคุณทำสิ่งที่ไม่ใช่มากเกินไป ความเบาไม่ใช่ความขี้เกียจนะคะ แต่มันคือสัญญาณของความถูกต้อง ถ้าคุณฟังร่างกายให้มากพอ มันจะพาคุณไปสู่ชีวิตที่ไม่ต้องฝืน และไม่ต้องเร่งทำอะไร แต่ว่าไปได้ไกลกว่าที่เคยคิดไว้ ท้ายนี้พี่อ้อก็อยากจะบอกกับทุกคนว่า คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อยุ่งอยู่ตลอดเวลา แต่คุณเกิดมาเพื่อชัดเจน productivity ที่แท้ไม่ใช่การทำให้ชีวิตของตัวเองแน่นขึ้น แต่คือการกล้าที่จะลบ เพื่อให้พลังชีวิตได้ไหลกลับมา เมื่อคุณทำสิ่งที่ใช่เพียงไม่กี่อย่าง จักรวาลจะทำส่วนที่เหลือให้คุณเอง อย่าลืมกดติดตามช่อง Activate Your Mind เพื่อรับปาฏิหาริย์แห่งความโชคดีได้ทุกวัน สวัสดีความสุข สวัสดีความโชคดีนะคะ